โอ้ พุ้นนะครับ จักโตเนาะบาดนี้ สามสี่ตัวครับ โอ้ ป๊าด หลังนี้ สวัสดีครับผม สำหรับมื้อนี้ก็นี่ครับ หาใส่ลอบดักกบคือเก่าครับ หลายคนทักมาถามผมว่าเอ็ดตุ้ม เอ็ดลอบดักกบแบบใดครับ นี่ครับ ง่ามันครับ เอ็ดแบบนี้ครับ แบบง่ายๆ ครับ ให้ใส่ลิ้นตรงนี้ให้อ่อนๆ ครับ ใส่ตะข่ายรุ่นอ่อนครับ สังเกตเบิ่งลิ้นมันนี่ครับ มันจะเป็นตะข่ายแบบถี่ๆ ครับ แล้วตรงรอบมันนี่มันสิเป็นตะข่ายแบบห่างครับ แบบนี้กบเข้าดีครับ ผมลองมาเบิดแล้วครับ ไปเบิ่งวิธีการใส่นำกันครับผม ใส่เสร็จเรียบร้อยครับ ประมาณนี้ครับ หมายที่ใส่ก็นี่แหละครับ หาใส่นำบวกนำหนองครับ หาใส่นำสระ เดี๋ยวผมสิบ่เอาหญ้าปกเด้อครับ หมายนี้ครับ ลองเบิ่งครับว่าสิถืกบ่ครับ ว่าสิมีตัวบ่ครับ บ่ได้เอาหญ้าปก ลองเบิ่งครับ เพราะว่าย้านมันบ่เห็นปลาเข็งครับ บางตัว เอา เดี๋ยวมื้ออื่นตอนเช้าจั่งมาลุ้นเบิ่งนำกันครับ ว่าสิหมานบ่ครับ พ้อกันตอนเช้าครับผม สวัสดีตอนเช้าๆ ครับ ลุ้นเบิ่งนำกันครับ นี่ครับหลังหนึ่ง โอ้ บ่ถืกครับหลังนี้ โอ้ บ่ถืกครับ เป็นจั่งใดเนาะครับหลังนี้ก็ได้ เอ้า หลังนี้ถืกแล้วครับ เห็นบ่ครับนะ โอ้ มาแล้วครับ แต้มแรกครับ นี่ครับ ตัวกบครับ เห็นบ่ครับ เรียบร้อยครับ มาแล้วครับ แต้มแรก เอา เดี๋ยวไปลุ้นหลังต่อไปนำกันครับ นี่ครับ อีกหลังหนึ่งก็ใส่ไว้ในสระนี่นะครับ เป็นจั่งใดเนาะครับ หลังนี้ คือบ่เนาะ อู้ ได้ยินเสียงเต้นแล้วครับ อู้ กบใหญ่ครับ พุ้นน่ะ ป๊าดโธ่ เห็นบ่ครับ พุ้นน่ะ โอ้ กบใหญ่ครับ ตัวนี้ครับ เห็นบ่ครับนะ กบตัวนี้ครับ หลังนี้ โอ้ หมานมาแล้วครับ พุ้นน่ะ เอา ไปลุ้นหลังต่อไปนำกันครับ นี่ครับ หลังหนึ่งใส่ไว้ใต้นี่ครับ คือบ่เนาะหลังนี้ ฮกแดดจักหน่อยครับ โอ้ ถืกอยู่ครับ หลังนี้ โอ้ มาแล้วครับนะ แต้มงามๆ ครับ เห็นบ่ครับนะ เรียบร้อยครับ เดี๋ยวไปลุ้นหลังต่อไปนำกันครับ นี่ครับ สระนี้ใส่ไว้สองหลังครับ สระนี้ครับ อู้ หลังนี้มีแล้วครับ หลังนี้ครับ จักตัวเนาะครับหลังนี้ โอ้ พุ้นนะครับ จักตัวเนาะบัดนี้ สามสี่ตัวครับ โอ้ แต้มงามๆ ครับหลังนี้ พุ้นครับอีกหลังหนึ่ง ถืกบ่เนาะครับหลังหนึ่ง อู้ หลังนั้นก็บ่มีอยู่บ่ครับหลังนั้น อู้ มีอยู่ครับ ตัวเนาะครับหลังนี้ ป๊าด หลังนี้ สามตัวครับหลังนี้ อู้ หมานขนาดครับ ใส่ไปสองหลังครับ ได้เจ็ดตัวครับเนี่ย อีกหลังหนึ่งใส่ไปพุ้นครับ เอา เดี๋ยวไปลุ้นหลังต่อไปนำกันครับ นี่ครับหลังสุดท้าย ใส่ไว้ในสระนี่ครับ เป็นยังไงเนาะหลังสุดท้ายนี่ ถืกบ่เนาะครับ ทางก็ฮกๆ ครับ โอ้ หลังสุดท้ายบ่ถืกครับ นั่นครับ เห็นบ่ครับเนี่ย ปลาเข็งอยู่คือเก่าครับ เอา เดี๋ยวไปสรุปผลงานเบิ่งนำกันว่าสิได้จักตัวครับ หมายนี้ครับ สรุปผลงานเช้านี้ครับ นี่ครับหลังหนึ่ง ถืกจักตัวแล้ววะ
สอง
สามตัวครับหลังนี้ พุ้นนะครับ โอ้ เห็นบ่ครับพุ้น
ไว้นี่บ่
พอละ เอาไว้รถ สามตัวครับ หลังนี้ครับ พู้นนะครับหลังนี้ โอ้ กบใหญ่ครับตัวนี้ พู้น กินปลาเข็งท้องไข่เบิดครับ สี่ตัวแล้วครับ หลังนี้ถืกว่าไหนพ่อนะ
สี่
สี่ตัวครับหลังนี้ นี่ครับตัวหนึ่ง กบใหม่ครับ
กำลังลูกปล่อย
พู้นนะครับ โอ้ พออยู่ได้กินอยู่ครับเช้านี้ครับ สำหรับใส่ลอบดักกบ นั่นครับตัวหนึ่ง ตัวไทยพ่อ
ยังอีกตัวหนึ่ง
จักตัวเลย
ตัวนั้นบ่
โอ้ พอได้อยู่ครับในเช้านี้ โอ้ โอ้โห เต้นเหยียบไว้พอดีครับ อันนะครับ
ตีนนี่มาแม่นแท้
โอ้ พู้นครับ สรุปผลงานเช้านี้พออยู่ได้กินอยู่ครับ พู้น
เริ่มเข้าตุ้มแล้ว
กบเริ่มเข้าตุ้มแล้วครับช่วงนี้ พอได้อยู่ได้กินอยู่ครับ
มีตุ้มเกี่ยวไปหาใส่เด้อ
สำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงส่ำนี้ครับผม เดี๋ยวคลิปหน้าผมไปดักให้เบิ่งใหม่ครับ เดี๋ยวหาเหยื่อปลาเข็งน้อยก่อนครับ สวัสดีครับ